ทีนี้นายต้อง กลับท่านอาจารย์ เฮ้ ดีกายนี่คืออะไรลูกดีกายนี่ความหมายของผมกับพระอาจารย์ ก็คือว่าไม่เอาร่างกายก็เราไปทำร้ายใครไปเบียดเบียนใครกับอาจารย์ นั่นคือความคิดของผม อ๋อก็ใช้ได้เลยลูก ทีนี้นายแก้ว นายแก้ว ครับผมอาจารย์ <laughs> ดีใจเกิดได้ลูกทุกเบอร์200เฮ้ มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแก้วทุกเบอร์200นั่นนะ ว่า แล้วทุกเบอร์ทั้ง200ไม่ดีใจพรื้แล้วไอ้ตองไอ้ว่าย่อย ทุกพังก็รักทีแล้วจ่าบุญเลยไม่จัด รู้ไหมว่าการเล่นหวยเล่นการพนันมันไม่ดีนะไอ้แก้วไอ้จอก จือแก้วไปเรียกจอกเนาะ ก็ไอ้สะกดมั่งไม่กับว่าห้วยนั่นนะ กับว่าห้วย โอ้ย ว่าแว่นย่อยักษ์ ซ้ำตัวนี้มีความหมายนะไอ้เปื่อน โอ้ยความหมายปลื้อห้ายานะ ว่าแว่นวินาศ ย่อยักษ์ยับเยิน รวมกันแล้วเนียนแจ๊กแจ๊กเฮ้ โอ้พี่ทองนี่เก่งมากเลยนะคะหาเลยน้อง โอ้นั่นเอาคำทุกคำนี่มีความหมายนะตรงนั้น เดี๋ยวกูอะไรกูให้จงใจรักตีเลยก็ดี <laughs> ปั่นเปลือกก็ว่าตดใจได้มิน ตดนี่นะว่าใจได้มิน ปั่นเปลือกอ๋อมึงเลวอ่ะก็น่าโตก็มินอยู่เร็ว มารวมกับโดแล้วเฮ้ยพ่อ หยุดเดี๋ยวนี้นะคำพูดไม่สุภาพ เล่นต่อหน้าคณะกรรมการก็ผู้อาวุโส เข้าใจไหม อะไร อย่าเที่ยวมาเล่นเรื่องปันนี้ น่าเกลียดดิตาย เฮ้ยคราวนี้ลูกมันนี่มาเรียนนี่ได้เลยมั้งอะลูกอะ ลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างจากพระอาจารย์ค่ะงั้นเลย แต่นี่ผมก็ใกล้ก็ต้องใช้ตะกี้นะกับอาจารย์ตีไอ้แก้วมันตอบไม่ได้ว่าดีใจนี่เกิดอะไรดีใจก็กินในสิ่งที่ดีใช่ไหมครับอาจารย์ถูกต้องเลยลูกเฮ้ยไอ้ เจ้ากันใจยายก็ได้นอน ก็นี่ลงเล่นแต่กับอาจารย์นี่ถ้าผมเล่นยาวแล้วแต่เดียว ปั้นปลื้อนี่ลูกนะ ถ้าลองคิดเล่นกับในศิษย์ในวัดนี้3 คนฉลาดสองหมู่หนึ่ง เฮ้ยเล่นไงดีดีได้ตรง ฉลาดสองหมู่หนึ่งปัดเรือลูกอ้อลองเล่นกับอาจารย์ ของฉลาดนี่น้องอนุมากับข้าพี่ทอง ของฉลาดน้องสังเกตเล่นี่จะมีคน ของฉลาดจะมีคนเดี๋ยวจองงูเล่นกูจอกแต่วงแล้วเลยตอนเนี้ย มึงเอาก็ไอ้ข้อมูลมาจากไหนว่าก็ฉลาดมีคน เอาก็ฉลาดมีคนกองไม้คนนี่หมูเพนไอ้แกนุกบรูเซีย แล้วโมเพื่อมึงสังเกตเลย สังเกตเลยนายแก้ว ซากเบื่อ ซากเบื่อเอ๊ะ ตำน้ำพริกติ้มน้ำจุบไอ้เปือนก็ได้กินร้อย กูตามบางทีว่าใครตักน้ำจุบมันตีซากเบื่อตำมาซากเบื่อสักตัวไหมไม่มี <laughs> มึงเล่แต่แก้วมึงเล่แต่แก้วใครมั่งไอ้ตักซากเบื่อ นี่ก้องไม้ก้นหมูนะตรงนั้น แต่กูตามที่ว่าลูกปืนที่ยิงก็ตายคนอย่างชักเช่น ฮะ หายตอง เฮ้ย พอแล้วก็เล่นพันนี้ จับประกิตใต้ห้องบา อาจารย์เนี่ยผมมาเล่นอีกทีผมเล่นแล้วผมเล่นจริงๆแล้วนะนี่ ปั่นเปลือลูกเอ้า พระอาจารย์นี่เปรียบเสมือนดินนะน้องนะพี่บอกว่าดูเชื่อ พระอาจารย์ทำไมพี่ต้องเปรียบพระอาจารย์เหมือนดินอ๋อ น้องเล่ที่วัดน้องเล่ที่ตรงนั้นน้องเห็นต้นมะพร้าวไหมเห็นค่ะฮะ แล้วน้องเห็นต้นส้มหน้าไหมเห็นค่ะเห็นต้นดีปลีไหมเห็นค่ะ ตั้งหน้าพร้าวและดีปลีอยู่ในดินพื้นเดียวกัน ในดินนี้มีครบหมดทุกอย่างเลยน้องตั้งความหวานความมันความเผ็ดความเปรี้ยว มีครบหมดนั่นเลยน้อง มะพร้าวมันฉลาด มันดูดความหวานและความมัน ปล่อยให้ลูกของมันลูกมะพร้าวทุกลูกเลยหวานเลยมันใช่กับพี่ตองอ่ะเลยน้อง คราวนี้แหละส้มเน่าตาส้มเน่ามันหน้าความมันกับความหวานไม่พบ มันพบแต่ความเปรี้ยว มันเลยดูดความเปรี้ยวขึ้นไปให้ลูกของมัน ลูกมะนาวทุกลูกเลยเปรี้ยวหมดกันเลยน้องก้าใจถึงพระธรรมแล้วน้อง คราวนี้น้องเล่ดีปลี <laughs> บัวแต่เพื่อนน้องเล่แต่ หมูแต่เพื่อนเลยน้องเล่แต่ คราวนี้ดีปลีนี่มันดูดความเผ็ดเข้าไปลูกดีปลีทุกลูกเผ็ดหมดอาหารเลยน้อง โอ้นายตรงนี่เก่งเก่งลุงนะอาจารย์เจ้าได้มั่งแต่ได้กับปอดร้านเดี๋ยวพอมา ที่นี่ลูกค่ะ พอได้รับราชสารจาก พระมหาโกรัตนาแล้วนะลูกนะ สงสัยก็จะเป็นราชสารจากเสด็จพ่อ ให้ลูกรับคืนสู้นี้ คืนสู้พระมหานครโดยด่วนนะลูก เพราะยักษ์เวชยันต์ตัวนี้มันคิดจะมาแย่งดินแดน มันคิดจะมาแย่งดินแดนอะไรลูก ก็นี่พออยากจะให้ลูกนี่ ฟังคำสอนก็พอสักอย่าง พอจะสอนอะไรเด้อกะดังที่เขาหวานแล้วลูกนะ ใจเขาเปลือกยิ่งเขาซ่านโบราณหวา มันแปลว่าอย่างไรเด็กคะ ไอ้ใจเขาเปลือกนี่ลูกมันไปตกอยู่ที่ไหนมันก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ แต่ข้าวสารผู้ยิ่งอย่างเราเนี่ยลูกไปตกอยู่ตรงไหนมันก็เกิดความหนาวนี่ลูก มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคราวนี้พออยากจะสอนเจ้า ลูกยินดีจะฟังคำสอนของพระอาจารย์ก็ฟังตะลูก ว่าก่อนจะไป นะลูกนะพอจะให้โอวาท ฟังคำสอนของพ่อดีนะลูกนะข้าพระอาจารย์ ก่อนจะไปพ่อจะให้โอวาท กรณีราชนิวาวรซ้อนซิดซิดมีครูเจ้าคือผู้มีฤทธิ์มู่มิตรจะจงคิดเลือกกบคนดูหน้านี่ถือบ้าดูเนื้อ กบคนดูหน้านี่ถือบ้าดูเนื้อคนใจเสื้อเจ้าจงปลีกลีกลับ ลับลีกปลีกนี่คนดีจงกบคนบัดศพมันจอบกบด้วยทรัพย์ทรัพย์ เพราะว่าทรัพย์ในร่างก็ให้นางรักษา จำไว้ดีนะลูกนะข้าพระอาจารย์ทรัพย์ในร่างก็ให้นางรักษา อย่านอนปิดป่าตามมาก็นอนหลับ ยามหลับไหลมึงอย่าให้ใครนอนทับกองที่หลับมันเป็นทรัพย์ของนุชนุชนาอย่าเป็นตาตนา นุชนาอย่าเป็นตาตนามัวกะมาจะเสียหายที่สุดหน่วยเละ สุดพันนาเรื่องวาจาพระพุทธใจมนุษย์มันน่าไม้เครื่องวัดวัดเลวัดเข้าหม้อเราวัดได้วัดใจชายมันไม่ได้ชวนสัตว์ ซ่อนร้อยว่าพระอาจารย์เราเออ สัตว์วาจามันมีค่าเกินวัดอย่าฝึกหัดบอกเล่ากล่าวแต่เรื่อยไปหาไม้ใครเชื่อถือ แต่เรื่อยไปหาไม้ใครเชื่อถือคนก็ลือลือกันไม้จินสัตว์ สัตว์แน่ๆกับไอ้พวกแย่เม็ดถือเกล็ดอย่าแต่เหมือนแม่ชักชักให้เราแล้วงอก็ว่างคา ชักให้เราแล้วงอก็ว่างคาควันตาจะกลับมาอกหัก หักจิตหักใจนะอย่าไปคิดรักเชื่อแม่ชักให้ลูกรักสิ้นฤทธิ์ฤทธิ์รักมันน่ากลัวนักหนาเชื่อดวงตาแล้วกำพระศักดิ์สิทธิ์ ศิษย์หลวงพ่อนวลละอจงคิด ศิษย์หลวงพ่อนวลละอจงคิดให้คิดแล้วจำนะฟังคำโยคีหอดสั่งเสร็จสับแล้วอาจารย์ พอว่าปากอยู่กุดลูกกลับลาพระอาจารย์แล้วก็โชคดีเลยลูกเออ ลาก่อนกับท่านอาจารย์โชคนะ ว่าสั่งเสร็จสับอาจารย์นี้ตอนนี้ปักอยู่กุด ว่าในที่สุดช่วยเช้า โอนางก้าวไพรสา แล้วยกอย่างนี้ออกมาจากวัดว่าจากกลางคาแล้วนางง นายดงโดน จากกลางคานางง โอ้ยว่านายดงโดน กับเวลาก็พอสมควรเท่านี้นะครับนะก็ขอบพระคุณคณะท่านกรรมการทุกๆคนคณะครูบาอาจารย์และก็เพื่อนๆร่วมกันแข่งขันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ